บิ๊กดีล GULF ควบรวม INTUCH กระชับธุรกิจ ตั้งบริษัทใหม่ NewCo เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ กลายเป็นบิ๊กดีลนะครับที่เรียกเสียงฮือฮาให้กับแวดวงตลาดทุนได้ไม่น้อยนะครับ หลังบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือ GULF นะครับและบริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชน หรือรู้จักในนามว่า INTUCH นะครับประกาศควบรวมกิจการเพื่อปรับโครงสร้างของบริษัทนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด และบริหารจัดการการลงทุนในอนาคตครับที่สำคัญนะครับยังเป็นการลดความซับซ้อนในเรื่องของการลงทุนต่างๆ สร้างโอกาสการเติบโตทางธุรกิจ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในด้านพลังงาน โครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจดิจิทัลนั่นเองครับ ทีนี้นะครับโดยทั้งสองบริษัทตกลงเข้าทำรายการนะครับ ที่สำคัญก็คือการควบบริษัทระหว่าง GULF และ INTUCH นะครับจะจัดตั้งเป็นบริษัทใหม่หรือ NewCo นะครับนอกจากนี้นะครับจะมีการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมด โดยสมัครใจแบบมีเงื่อนไขครับ หรือเรียกกันว่า วี ที โอ แบบสั้นๆนะครับในหุ้นสามัญของบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ Advanced ครับและในหุ้นสามัญของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนหรือไทยคมครับโดยในการควบรวมบริษัทนะครับจะมีอัตราการจัดสรรหุ้น NewCo นะครับให้แก่ผู้ถือหุ้นทั้ง GULF และ INTUCH นะครับนั่นคือ หนึ่ง หุ้นใน GULF ต่อ หนึ่งจุดศูนย์สอง หุ้นใน NewCo และ หนึ่ง หุ้นใน INTUCH นะครับต่อ หนึ่งจุดหกเก้า หุ้นใน NewCo ครับคาดว่าธุรกรรมการปรับโครงสร้างทั้งหมดนะครับจะแล้วเสร็จประมาณไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหากถามว่านักลงทุนควรตัดสินใจอย่างไรนะครับทีนี้เรามาดูบทวิเคราะห์กันบ้างเพื่อประกอบการตัดสินใจและกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับโดยฝ่ายวิเคราะห์ของบล. ซี จี เอส นะครับเชื่อว่าการเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Advance จะไม่กระทบกลยุทธ์การทำธุรกิจครับและผลประกอบการของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับโดย Advance นะครับจะมีบริษัทใหม่เกิดจากการควบรวมเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แทน INTUCH ครับซึ่งปัจจุบันถือหุ้นบริษัทอยู่ที่ สี่สิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วน Singtel นะครับจะมีผู้ถือหุ้นเท่าเดิมนะครับที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้ครับยังแนะนำให้ซื้อหุ้น Advance นะครับเนื่องจากมองว่าธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนที่และธุรกิจบอร์ดแบนด์นะครับมีการแข่งขันน้อยลงรวมทั้งคงราคาเป้าหมายตามวิธี ดี ซี เอฟ นะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ Advance นะครับอาจมี downside risk หากการบริโภคของภาคเอกชนชะลอตัว และบริษัทโทรคมนาคมนะครับกลับมาเสนอโปรเน็ตไม่จำกัดและไม่ลด speed ส่วนปัจจัยบวกนะครับที่ช่วยหนุนราคาหุ้นคือผลประกอบการที่ดีกว่าคาดในไตรมาสสองถึงไตรมาสสี่ปีนี้ครับและการปรับเพิ่มเป้าในปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับ ก็ระบุในบทวิเคราะห์ว่าการควบรวมกิจการครั้งนี้ถือเป็นการปรับโครงสร้างภายในบริษัทนะครับ เพื่อลดความซับซ้อนของโครงสร้างการถือหุ้น ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการภายในกลุ่มบริษัท มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับในการดำเนินธุรกิจ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้าง portfolio นะครับทางธุรกิจมีความสมดุลของรายได้ และกำไรที่มาจากธุรกิจพลังงาน โครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจดิจิทัล ซึ่งช่วยลดความผันผวน และสร้างการเติบโตระยะยาวที่ยั่งยืนครับ เบื้องต้นนะครับยังคงมูลค่าพื้นฐานของ GULF นะครับที่ ห้าสิบหก บาทต่อหุ้น แนะนำทยอยสะสมลงทุน รับการเติบโตที่แข็งแกร่งทั้งในระยะสั้นและระยะยาวครับ